Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมชมคุงกันมาต่อกับ Ninja Gaiden Sigma อีกครั้งนะโอเคซึ่งก็ต่อจากท้าที่แต่พี่แรกพี่เล่นคนละวันกันนะโอเคบอกให้รู้ไว้เฉยๆ ก็จะมีน้องหลายคนนะมาแนะนำให้พี่ครับแนะนำว่าให้อะไรนะไอ อัปเกรดอาวุธไว้ทุกชนิดเพราะว่ามันใช้ได้กับแต่ละจุดแต่ละด่านแต่ละ monster ต่างกันนะ เห็นน้องพูดอย่างนั้นนะพี่ก็ก็อาจจะจริงก็ได้อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะ is super effective ใช่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> ถีบไปทีเดียวโอเค ก็โอเคกันพี่อัพก็ได้ครับจัดไปแล้วตอนนี้เราต้องไปทางไหน ตอนนี้เราเพิ่งสู้บอสตัวนี้ไปใช่ไหมแล้วก็ช่วยเจเรเชล สุดอึมของเราได้แล้วแล้วก็ให้อายาเนะดูแลแล้วเราก็เดินทางต่อใช่ไหม เอ้ยนี่ไงที่อันนี้ใช่ไหมที่ว่าเราขึ้นไม่ได้อ่ะอ้าวขึ้นได้แล้ว นั่นไง ถีบ ได้ยาเพิ่มเลือดขอบคุณครับ ค้างคาวอีกแล้ว มันไม่มีค้างคาวมันมีตัวนี้ด้วยเว้ยมีปืนด้วยเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหมันก็เกินไปนะมันเกินไปนะเดี๋ยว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  ปึ๊บ ธนูยิง ยิง ยิงยิงโอเค ขอบคุณครับเลือดไม่มาโอเค ต้องไปทางไหนต่อเนี่ย จำไม่ได้ อ๋อนี่คือทางที่เราลงมาใช่เอ้ยทางที่เราขึ้นมาไม่ใช่เหรอ ไอ้เดี๋ยวนั้นเราอ้อมไปอีกทางหนึ่งเอ๊ะ งงว่ะ <laughs> นี่ทางที่เรเชลมาไม่ได้ใช่ไหมจำได้ตรงนี้จำได้โอเคมาเขาอัปเกรดอาวุธหน่อยแล้วกัน นะน้องบอกอัพทุกชนิดไว้โอเคพี่ก็จัดไปอัพเลยแล้วกัน นี่โอ้โหกลายเป็นกระบองขั้นสุดยอด Dragon Claw Tiger บวกเข้าไป เป็น หัวดีอีกเหรอบวกเข้าไปบวกเข้าไป คือเนี่ยตังก็คงไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วล่ะจังหวะนี้ ก็จะเป็นดาบก็เป็นดาบคู่เหมือนเดิมมันจะมีอะไรใหม่ซะอีกปะโถเอ้ยโอเค ร้านอันนี้โอ้โหมีแต่ของแพง น้องแล้วก็มีน้องบอกว่าไอ้ดาบไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าอัพเต็มจะกลายเป็นดาบเทพใช่ไหมก็เหมือนพวกเกมญี่ปุ่นสมัยก่อนใช่ที่แบบว่าอะไรนะไอ้พวกอาวุธกากาจะเวลาอัพเต็มจะกลายเป็นอาวุธขั้นสุดยอด ultimate weapon อะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นโอเคซึ่งพี่ไม่อัพอะไรไม่เอาอะไรต่อแล้ว แล้วก็พี่ขอใช้อาวุธเป็นดาบเหมือนเดิมไว้ก่อนแล้วกันเพราะถนัดนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้ายังไงพี่อาจจะแบบถ้าเกิดเริ่มสู้ไม่ได้อาจจะเปลี่ยนเป็นอาวุธชิ้นอื่นมาลองลุยดูก็ได้อะไรเงี้ย มาแกเดี๋ยว เฮ้ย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 จอกะมันหลบได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เช็ดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาเฮ้ยโอ้ชอเฮ้ยชอเฮ้ยชาสองตัวติดฮัชา ชาชา ชา ไอ้ตาเนี่ยมันแบบไอ้ตาฟุ้งฟันมันเอฟมัน super effective มากอะบอกไว้ก่อนที่คือไม่รู้จะเปลี่ยนอาวุธทำไมเข้าใจป่ะคือเข้าใจอยู่ว่าน้องอาจจะบอกว่าไอ้อาวุธชิ้นนี้มันจะใช้ไอ้ตัวนี้ได้ดีกว่าอะไรใช่ไหมแต่ว่า มันทำไมอะมัน effective อะไอ้อาวุธชิ้นนี้มันโคตรดีอะเข้าใจป่ะมันฟุ้งฟันทีเดียวตายเกลี้ยงอะเข้าใจป่ะเราก็ต้องใช้อะมันงั้น อย่างนึงคือพวกเกมนี้มันเปลี่ยนอาวุธช้าไงมันต้องแบบกดสตาร์ทไปเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ออกมาแล้วก็ค่อยออกมาสู้อะไรอย่างงี้พี่เลยรู้สึกไม่ค่อยชินไงไม่รู้ชอบเหมือน DMC แต่แบบสลับสลับสลับเรื่อยๆอะไรเงี้ย มีตัวระบินผ่านเมื่อกี้ช่างมันโอเคน่าจะเข้าในนี้แหละพี่ว่าเพราะว่าเลเชลก็เข้ามาในนี้ใช่ไหม เราก็เดินทางกันต่อ loading ต่อไป โหลดกันแล้วโหลดกันละนาวเหลือเกิน ก็จริงตอนนี้พี่ก็กำลังโหลดเกมอื่นของ PS3 มานะเพราะว่ามันแจกฟรีตอนนี้ เดือนอะไรนะเดือนนี้อะไรเดือนสิงหาใช่ไหมมันแจกเกมใหม่เยอะมากนะผู้ชม มี Crysis 3ด้วยเดี๋ยวอาจจะได้เล่นให้ดูก็ได้นะไม่แน่ น้องก็เย้ได้ดู Crysis 3แล้วอะไรใช่ป่ะ พี่มูนะว่าน้องอยากดูเปล่า เอ้ากองของขอบคุณครับ หีบ ได้ยาน้องก็มีน้องมาบอกด้วยว่าพี่ครับไอ้ skill เวทมนต์มันกดสามเหลี่ยมวงกลมพร้อมกันเพื่อใช้ พี่ <laughs> ก็เพิ่งรู้เฮ้ยตัวอะไรวะ What the fuck เฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าจ้าไอ้นี่อิซามา drop ได้ป่าวะจ้าจ้า ตาย เฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าจ้าอุ้ยเฮ้ยอย่าตัวบนนี่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง เอาไปจ้า เอาจ้า เฮ้ยมึงก็โกงไปนะลุมนี้เฮ้ยอย่ารู้แล้วทำอะไร จ้าเฮ้ยจุบหลบโอ้โอ้โอ้เช็ดเฮ้ยจ้าหนึ่งหัวเฮ้ยจ้าโอ้ มึงก็หายตัวจัง มาลงมาลงมาลงมาฮึบโยกเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าจ้าฮึบโยกฮึบโชไปไหนแล้วเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ยอย่าพึ่งสิไม่ทันนะ มาครับ ฮึบเคาน์เตอร์จ่อฮึบจ่อหัวหลุดเรียบร้อยมา ขออีกตัวเอาเป็น นายอย่าหายตัวเยอะสิเราดูไม่ทันนะนี่เรียบร้อย เฮ้ยเก่งอ่ะเจอตัวบินได้แม่งเก่งมากอ่ะ คือแบบ Devil May Cry ยังพอแบบเรามีปืนยิงกะจังหวะได้ใช่ไหมกะให้ศัตรูมันช้าลงเลยให้เราแบบจังหวะให้ศัตรูเสียเลือดบ้างแต่นี่คือแบบอยู่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เราต้องฟันอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันเลยเสียเปรียบเหมือนกันเนี่ยเจอพวกธนูเจอพวกสูงๆอะไรเงี้ย พวกตัวบินได้อะไรเงี้ย พวกบินได้พวกปาระเบิดเนี่ยพวกนี้แม่งน่ากลัวหมดแหละเกมนี้ ช่วยไม่ได้ก็กูกากกันนะ <laughs> พี่ริวกากกันนะ ไม่กากหรอกเก่งอยู่ อ้าวประตูปิดชิบหายแล้ว จริงๆถ้าระดับริวแล้วเอาดาบฟันลูกกงพอไหวนะพี่ว่าเอาประตูล็อกด้วยเฮ้ย จ้อไอตัวบนก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอจอไม่โดนเฮ้ยหลบจ้อเฮ้ยช่อบล็อก ช่อ เฮ้ยจ้อเฮ้ยเคาน์เตอร์จ้อเฮ้ยโช เรียบร้อย ไปได้อีกตัว ไม่มาเฮ้ยอย่าพึ่งย่าเฮ้ยจบ เฮ้ยจดโอ้ยเฮ้ยจอจอจอฮึบโยกโชโชเชโชเข้าไปลงมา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  ลงมาเอา โชกระโดดฟันกลางอากาศ เฮ้ยเจอเจอเจอโอ้กันโอ้กาแตกเฮ้อกาแตกเฮ้ยเจอเจอโอ้โหกาแตกมันจะให้แตกอีกนานไหมเรียบร้อย ถ้ามันตีเราตาดเรากาแตกหมดแล้วจะไปสู้มันยังไงวะ โอเคประตูปลดล็อกเฮ้ยเห็นเลยแป๊บๆเหมือนเป็นหนังสือ History of War Guru พี่ลืมแล้วไอ้ตัวไอ้พวกนี้มันเรียกอะไรนะน้องน้องอะไรอ่ะน้องคนนึงมาบอกอ่ะไอ้อ่านว่าฟินฟิเอ็นป่ะหรืออะไรพี่อ่านพี่ลืมแล้วไอ้ตัวชื่อปีศาจพวกนี้พี่ลืมแล้วขอโทษโทษ ไม่ได้เล่นนานไงคืออ่านคอมเมนต์ตั้งแต่วัน 4-5 วันที่แล้วแล้ววันนี้ลืมอ่ะจริงๆขอโทษจริง แล้วพี่ไม่เรียกว่าพวกปีศาจแล้วกันพี่ไม่ขอเรียกชื่อตามศัพท์ทับศัพท์มาแล้วกันเรียกว่าปีศาจเฉยๆก็พอเนาะ เดี๋ยวเรียกผิดขึ้นมาน้องจะบ่นกันแย่เลยตั้งแต่ Infamous แล้ว บอกผิดนิดนึงก็บ่นกันจางเลยโอ้โหไอเราก็ไม่เคยเล่นนะอินภาค Second Son อ่ะจะรู้ว่ามันคือพลังอะไร แล้วก็จะกลับมาดราม่าเรื่องเดิมอีกทีโอเคจะไม่พูดถึงแล้วกันพี่ไม่ได้ว่าอะไรน้องนะน้องอย่าเพิ่งโกรธพี่นะพี่ไม่ได้ว่าอะไรน้องจะติจะท้วงอะไรก็ท้วงได้พี่ไม่ว่าหรอกอะไรเงี้ย ไม่สนอยู่แล้วพวกนี้ จะติจะท้วงอะไรก็ว่าไปพี่ยังไม่ว่าอยู่แล้วพี่ก็ยินดีรับคำติท้วงน้องๆมาพี่ก็จะเอาไปแก้เพราะงั้นเวลาพี่เล่นภาค Second Son พี่ก็จะเข้าใจไงภาค skill พระเอกมันคือพลังอะไรนะพลังดูดใช่ไหมดูดพลังชาวบ้านมาใช้ พลังข้าวของทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของทำลายเฮ้ยมันอันนี้นี่ว่าโอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวลุงให้ของแน่ อันนี้คืออะไร Legendary Shuriken ฮะ ดีเป้าเป็น Shuriken ใช่ไหม ไหนวะ ใช้ได้15อัน แปลว่าแม่งต้องดีมากๆแน่ๆเลย Shuriken Small Time Detonate Explosive Tip อ๋อเป็นดาวกระจายระเบิดเย็ดแค่มีบ้างแล้วมึงงานนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยใช้เปลืองมี15ลูกเองเก็บไว้ปาบอสดีกว่า โอเคแล้วนี่เรามาทำไมเนี่ยเมื่อกี้ได้อะไรนะ stone tablet เหรอแล้วไปไหนต่อ บางทีแม่งก็ไม่บอกอะไรกูเลยนะ น่าจะต้องกลับเอาไอ้ stone tablet เมื่อกี้เอาไปใส่อะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆนี้แหละพี่ว่า ไม่น่าอยู่ไกลหรอก เปิดประตูมา เปิดประตูสบายใจมากอะที่ริวแก ตรงนี้ป่ะน่าจะตรงนี้นะเพราะมันเป็นจุดเดียวที่มันเป็นจุดล่อสายตาเราอะ ให้ใส่ได้ไหม ไม่มีด้วยเว้ย ไม่มีจริงด้วยเว้ย อ้าวนี่ไง นี่เปล่า ไม่ใช่ อ้าวแล้วไปไหนทางนั้นน่ะ ไปไหนอ่ะ กี้เราได้อะไรมามันคืออะไรจากที่ดูไม่ได้ดูเลยไหม <laughs> Supply Info Achieve ไม่ใช่เทคนิคสกอร์ไม่ใช่ Airship ไม่รู้อ่ะ ไปไหนต่อปะ โอเคค่อยๆไปแล้วกันเดี๋ยวก็คงจะรู้เองอ่ะ หลักๆคือน่าจะต้อง ข้างบนนั้นหรือเปล่า เพราะจะเดินกลับก็ไม่น่าใช่จะกลับไปทำไมจริงปะ นี่ปะ ก็ไม่ใช่ หรือว่าเมื่อกี้ยังเรามาผิดทางเราควรจะต้องไปต่อปะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ดูเลยว่าเจออะไรมาแป๊บนึงท่านผู้ชมขออภัย แป๊บนึงตลอดช่วงนี้โอ้ แป๊บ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  แม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเดินมาเห็น เหมือนรอบที่แล้วเราไม่เห็นวะ โอเคน่าจะทางนี้แหละมั้ง อันนี้อะไรนะเดี๋ยวนะ Light will open strong impact to small explosion หรือว่าใช้ไอ้ดาวกระจายระเบิดป่ะเดี๋ยวใช่ป่ะใช่ป่ะดาวกระจายระเบิดป่ะ พอเห็นน้องมีน้องมาบอกว่าใช้อะไรนะอาวุธของเราใช้ได้น่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะ เข้าไป นั่นจริงด้วยโอ้โห จะเอ อย่าพึ่ง โอ้ยไม่เห็นโอ้ยไม่เห็นเฮ้ยจ่อจ่อเฮ้ยเตะเตะเตะเฮ้ยจ่อจ่อโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจ่อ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 โอ้โจโอโจโจหลายโจอึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโอ้โอ้เฮ้ยจ่อเฮ้ยฮึบฟาดฮึบโอ้ไม่ทันเฮ้ยจ่อ พอเหอะมึงไง ฮึบเฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อเฮ้ยโช หลายโชด้วยกันฮึบเคาน์เตอร์โชบล็อกกาแตกโชโชเชโอ้ มันก็กันเก่งจังฮึบฮึบโชเข้าไปหนึ่งทีโชเชโช อ้อมจบ นาความเฮ้ยโชเชโอ้นาความเฮ้ยโอ้นาความ ผู้เกือบตาย มันฟันสวนเอาฟันสวนเอาเลยไม่ไหวว่ะเจ็บเอาประตูมาทีเลือดกระจายโอเค โหวัดใจมากคือ ค่อยๆลงนะริวค่อยๆลงนะจ๊ะเอ้ยจะลงครับริวครับจะลง พี่ริวครับจะลงครับพี่ริว ลงครับพี่ริวลง ลงครับพี่ริวลงครับลงครับลง ลงไงวะ นั่นแหละต้องกดลงด้วยปะโถ โอเค คือไอเทม ทำได้ทุกอย่างยาเพิ่มเลือดขอบคุณครับ โอ้โห ไอตรงเนี้ยที่เรานะที่ไอเนี่ยที่พี่กลัวค่อยๆเดินแล้วกันมุมกล้องยิ่งช่วยอะไรได้มากอยู่โอเคค่อยๆเดิน <laughs> ยิ่งกว่า God of War อีกโอเคปึ๊บ มันคือยาเพิ่มเลือดดีมากต้องการเยอะแยะช่วงนี้ตีบอสไปเสียไปเยอะเลยทีเดียว ฮึบ อ่ะโอเคแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ คือตัวละครมันเดินเร็วเดินเร็วกระโดดเร็วไงพี่เลยกลัวว่ามันจะล่วงลงไปอ้าวนั่นของดีพิมพ์นิยมเราขอบคุณครับ Golden Scrap ไม่อยากโดดครับเดินเอาดีกว่าด้วยความมั่นใจ ป๊าบป๊าบป๊าบโอเคฮึบ เปิดมามี Great Devil Exile อันนี้น่าจะไว้เพิ่มพลังเวทใช่ไหมไอ้ skill ไอ้เวทมนต์เราอะซึ่งพี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะตั้งแต่เล่นมา คือไม่รู้ใช้ยังไงไงเสร็จเลยไม่ได้ใช้ <laughs> ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะคือบางทีถ้าเราไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเราต้องสู้ด้วยวิธีปกติเราเลยเก่งขึ้นมาด้วยอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็เจ๋งดีเหมือนกัน save ต้องเปิดด้วยรหัส โอ้ รหัสอยู่ไหนตัวเธอDiary written by monk Diary ถูกเขียนโดยพระองค์หนึ่ง บอกว่า27วันหลังจาก10ของ12เดือน17 12เหรอ อ่าฮะ ซ้ายขวาขวาซ้าย นี่แหละรหัสชัวร์ <laughs> แต่มันคืออะไร เดี๋ยวนะขอดูอีกทีหนึ่งมันมีถึงเลขเท่าไหร่ เฮ้ย <laughs> หมุนมั่วๆมาติดเฉยเลย เมื่อกี้ว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้หมุนติดได้ไงต้องเลขหนึ่งอะไรวะ <laughs> ฉลาดจริงเลยกู27ใช่ไหม12เมื่อกี้เราเลข1แล้วเดี๋ยวนะอะไรนะ10 27 27วันของ12เดือน27 20วันที่7ใช่ไหม ของเดือนที่12ไอ้ซ้ายขวา ขวาซ้าย อะไรนะ1 1เอ้ย2 2 7ใช่ไหมซ้ายซ้าย2ขวาขวา7แล้วก็ขวาขวา1ซ้าย2ใช่ไหม ถูกปะเนี่ย ขวา7ใช่ไหม นั่น แล้วก็ขวา1ใช่ไหม อ่ะแล้วก็2อ่ะโอ้โหฉลาดนี่กับแบทแมนนะ <laughs> คือจริงไอ้อย่างนี้มันก็รู้สึกดีนะคือแบบมันไม่ใช่เหมือนกับพวกกับเกมแบบอะไรนะ please F to hack ก็ตึ๊ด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 กด F ค้างไว้ก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วแต่นี่คือแบบเราต้องมาลองมาคิดดูว่าจะเกิดว่ามันมีอะไรบ้างสลับไปสลับมาซึ่งมันใส่มานิดๆหน่อยๆก็ดีแต่ว่าถ้าใส่มาเยอะไปมันจะไม่สนุกไงอะไรเงี้ยเพราะนี่พี่ว่าโอเคแล้วใส่นิดๆหน่อยๆพอไม่ต้องเยอะแยะโอเคได้โอ้โหจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋เฮ้ยจะเฮ้ยโจโชเชโชจับสูดงงพื้นบ้างอยากมงก็บอกมา ฉันจะพาไปโอ้โอ้จะเพิ่มเลือดก่อนโอ้โหโชไม่โดนเฮ้ยโชหนึ่งดอกโชเฮ้ยโชโชเชโชจับมงพื้น โดนไม่โดนกูเว้ย ฮึบ ไอ้นี่ก็บินจังนะมึงเนี่ยเฮ้ยการโอ้ย มึงก็โอ้มึงก็ลุมกูจังเลยเนี่ยฮึบปุ๊บอ่ะฮึบเฮ้ยโจโชเชโชจับมงพื้นตูมโดนคู่หลบไอ้นี่โดนอ๋อเฮ้ยโจโจโจโอ้โอ้โอ้ชิตเฮ้ยโชเชโชจับมงพื้นจ้าเรียบร้อยฮึบเฮ้ยโชตัวบนไม่โดนฮึบไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยโชโฮโชหลบโยกครับไม่โดนไม่โดนเฮ้ยโชโชเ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 รียบร้อยฮ่าฮ่า เฮ้ยไม่หมดอีกโชไม่โดนเฮ้ยโชโชโอ้ยกันได้เอ้ยเจ้าเจ้าฮึบโอกาสแตกนี่หนึ่งดอกฮึบสองดอกฮึบสามดอกติดเรียบร้อยไม่หมดอีก พอเถอะมึงอ่ะเยอะแล้ว ย่าเรียบร้อย ไอตัวนี้มันเก่งไงไอตัวเคียวเนี่ยสู้ขี้เกียจสู้เยอะ หมดแล้วพี่หมดละหมดของแล้วพี่ แต่เลือดเต็มเลยไม่ใช่เลือดเราเนี่ยเลือดศัตรูเนี่ยพี่ว่าใช่ไหม ไม่ใช่เลือดเราหรอกถ้าเลือดเรามันคงไม่ขนาดนี้หรอก อย่างนี้หมดตัวตั้งแต่ด่านแรกแล้วเลือดขนาดนี้ เกมที่เราได้เป็นหนังสือสักอย่างใช่ปะน่าจะเอาไปลงไปข้างล่างปะ เออเพราะว่าข้างบนนี้ก็หมดทางไปแล้วนี่ ชิมิ ใช่ข้างบนนี้ก็หมดทางไปแล้ว หรือทางนู้นปะ สมมติว่าเรามาทางนี้แต่ยังไม่มาทางนี้ใช่ไหมเออมันมีหลายทางเดี๋ยวเปิดประตูดูก่อน มันต้องสำรวจนะมันเป็นประเภทอย่างนี้แหละ อ้าวนี่ทางที่เรามาใช่ไหมเอองั้นก็แปลว่าเราไปหมดแล้วฮึบ ย่าอุ้ยอุ้ย อ่ะ จ้า อ๋อมุมกล้องครับช่วยกูด้วยครับมุมกล้องกาแตกฮึบโฮโช เฮ้เฮ้โชจับทุ่มจับฟันจับฟันเฮ้ยจุบจุบสับมีไหนวะไม่เห็นเฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้ เฮ้ยจ้า เฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ติด เฮ้ยโจ โชเชอ้อจ้า หยุดเถอะไอตัวบนนะมึงหยุดเถอะ เฮ้ยเจ้าเจ้าเฮ้ยขาแตกโอ้โหเกือบไปเฮ้ยหัวตะขาดโอ้ยเจ้า ไปไม่พ้นอ้อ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 อย่าพึ่งเกือบตายแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเคาน์เตอร์ จ่อฮึบเฮ้ยโจจ่อเฮ้ยโอ้ยโดนข้างหลังเฮ้ย ไอตัวบนโอ๊บเฮ้ยโจโจโจอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหเลือดเต็มพื้นนองพื้นเลือดนองพื้นขอเลือดนิดโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ่อ เฮ้ยโจโจโจอยู่ไหนเฮ้ยโจเชโช โดนหนึ่งทีไม่โดนเฮ้ยอย่าพึ่งโอ๊บโอ้ เฮ้ยจ้าเฮ้ย อย่าโชเชโชจับวงพื้นเนี่ย เรียบร้อยไอตัวบทเล่นจังนะมึงเนี่ยอย่าหายตัวหลบสิผมอ่ะเฮ้ยเคาน์เตอร์เอาไม่ติดปะโถ เฮ้ยเฮ้ยโจ โจ เฮ้ยโจโจอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจเจโจโจ เฮ้ยโจ เฮ้ยกะโอบโจ พอเถอะมึงพอเถอะพวกมึงพอเถอะกูเหนื่อย เลือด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 ดีมากนิดนึง อ๋ออ๋อเฮ้ยจอจอเฮ้ย ชาร์จ จอหัวขาด เคาน์เตอร์ จอจออุตส่าห์เคาน์เตอร์มึงก็ตีเอาไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะจอฮึบไม่โดนเฮ้ยตัวบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเยอะจังโอ้ อ่ะ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์นี่โอเคฮึบเฮ้ยโชว์หัวขาดโยกหลบอ่ะไม่โดน โอ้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 เกือบตายเดี๋ยวอย่าพึ่ง ตายเรียบร้อยอุ้ย ยังจะโดนอีก เนี่ยเอาไม่โดน เคาน์เตอร์ไม่ติดโชว์อุ้ยเฮ้ย มันมาเรื่อยๆป่ะเนี่ย เฮ้ยโชเชโชจับโมงพื้น โอ้มันเยอะมากเลยเนี่ย จับโมงพื้นที่ดีไหมเนี่ยเอาไม่ได้วะโถอ๋อเอาได้เว้ยกูได้เว้ยกูได้ เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะมาเรื่อยๆงั้นเราเพ่นดีกว่า <laughs> มาเรื่อยๆจริงนะเนี่ยดูดิ นี่ฟันไป 4-5 ตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้โม้เนี่ยโอ้โหกูกลับแล้วไม่ยุ่งกับพวกมึงแล้วอย่ายุ่งกับกูตอนนี้กูไม่ว่าง อนาถจิต โอ้ยให้กูขึ้นเถอะโอ้ยให้กูขึ้นเถอะ อย่ายุ่งกับกู เพ่นเลยกูตอนนี้ พี่ว่าเราโดดลงข้างล่างเลยดีกว่าเราไม่ต้องเดินกลับทางเดิมหรอก อย่า เยอะอ่ะอุ้ยเกือบไปคือ โดดม้วนมาเพ่นครับ ต้องให้รู้ว่าเป็นนินจาก็ต้องหนีเป็น โดดลงกันนี้ได้นั่นแหละ น่าจะเอาไว้หนังสือเยี่ยมมาใส่ตรงนี้ปะเจอมึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโจโจ เฮ้ยเฮ้ยโจหนึ่งดาบสองดาบ สามดาบ สี่ดาบห้าดาบท่าเดิมที่คุ้นเคยเฮ้ยโจโจไม่โดนอ๋อจ้าอ๋อจ้า เฮ้ยจ้าไม่โดนอ๋อข้างหลังเฮ้ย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 จับมงพื้นจ้า เฮ้ยโอ้โดน หางพี่คาดอย่าหางมาโอ้โอ้โอ้อย่าเฮ้ยโจโจโจ เฮ้ยซ้ำเรียบร้อยไม่ตายไม่ตายเหรอสับสับสับจับมงพื้นว้าเรียบร้อย หมด ไม่หมดนี่กูมีเรื่องโอเคหมดแล้ว น่าจะต้องเอาหนังสือมาใส่แถวๆนี้นะพี่ว่ามันก็มีอยู่จุดเดียวนะใช่ไหม นั่นไงอ๋อรู้ดูก็รู้ว่าทำยังไง ทางเราก็เปิดออกเย้สุดยอดคิดได้ไง โอเคไปกันต่อ ฮึบโดดสิครับ ไปสิครับยืนจ้องอะไรครับ ยืนจ้องอะไร โอเคเราก็ลงมาที่ใต้โอ้โห มันคือเชี่ยอะไรครับเนี่ย ฮ่อ มันคือศัตรูให้เราฟันสินะ ช่อโอ้ยโอ้โหโอ้โหยังจะมีเรื่องกูอีกนะเป็นแค่วิญญาณเนี่ยฮะ โอเคเก็บของตรงนี้ ได้ Monstery Map เป็น map ที่นี่นะเป็นชั้นใต้ดินนะโอเค ว่ากันไป ศพมีอะไรบ้างครับศพมีจูดิเคนดีมากต้องการโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจบพันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมชอบก็ไลค์ Subscribe Favorite เช่นเคยเจอกันนะครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผมใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ